ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับทัพนักกีฬาไทยของเราในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ เรื่องนี้โหกลายเป็นกระแส Talk of the Town แบบสุดๆเลยสำหรับฟอร์มของนักแบดมินตันชายเดี่ยวของไทยมือ 8 ของโลกอย่างวิว กุลวุฒิวิทิตสารครับ ที่ล่าสุดโชว์ฟอร์มร้อนแรงยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยการแซงเอาชนะเคนตะนิชิโมโตะมือ 10 ของโลกจากญี่ปุ่นไปได้แบบใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวครับ 2-1 เซตประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ระหว่างการแข่งขันเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งแบดมินตันคู่ที่สร้างกระแสฮือฮามากๆเลยนะครับในสนามการแข่งขันเพราะว่า คนดูเนี่ยเต็มความจุครับแล้วก็มีแฟนๆที่เป็นฝรั่งเยอะมากนะครับรายงานบอกว่าตลอดการแข่งขัน3เซตที่วิวดวลกับนิชิโมโตะเนี่ยเป็นเกมที่แม้กระทั่งคนที่เป็นต่างชาติต่างแดนเองยังนั่งกันไม่ติดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเปิดเกม รุกและก็เกมรับแลกกันตลอดนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าไทยจะเป็นสายเสียเซตไปได้ก่อนแต่ว่าด้วยสไตล์ของวิว กุลวุฒิอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับถ้าเล่นถึง3เซตเนี่ยบอกเลยว่าใครก็ได้นะครับแล้วก็ดวลกันมันมากๆจนเอาชนะไปได้เนี่ย มันมีกระแสคอมเมนต์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะฝั่งของแฟนๆต่างประเทศบิวนี่แฟนคลับ FC ต่างประเทศเยอะมากนะครับ มีการบอกเลยว่าโอ้โหไม่คาดคิดมาก่อนว่าในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยโอ้โหวิวจะสามารถเล่นงานนักกีฬาแบดมินตันของญี่ปุ่นถึงขั้นขาอ่อนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าดวลกันแหลกดวลกันมันนะมีบางช่วงบางตอนที่นิชิโมโตะเองเนี่ยโอ้โหแข้งขาหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะมีบางช่วงดวลกันแบบวัดกันเลยครับวัดแล้วก็แลกกันยื้อกันแบบสุดๆเลยหรืออีกคอมเมนต์บอกว่านี่ถือเป็นเกมหนึ่งคุณภาพของแบดมินตันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะแล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าไทยเราจะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเหนื่อยล้าได้ถึงขนาดนี้นะอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหเหลือจะเชื่อนะขนาดวิวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะแต่ว่าเขาก็ยังสู้แล้วก็กลับมาเป็นผู้ชนะได้สำเร็จเลยทีเดียวอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าโหถ้าใครมาอยู่ในสนามแล้วได้เห็นบรรยากาศการแข่งขันคู่นี้นะบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับเรียกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับคุณผู้ชมที่โอ้โหติดตามเกมนั้นนี้ผมเชื่อเลยว่าหายใจไม่สะดวกแน่นอนนะแล้วก็กลายเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของวิว กุลวุฒิเลยครับในการทะลุผ่านเข้าไปเล่นในรอบ8คนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกีฬาแบดมินตันชายเดี่ยวโอลิมปิก 2024 ซึ่งงานต่อไปถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็งานหนักของวิวเลยครับเพราะว่าจะดวลกับฉียู่ฉีนะครับมืออันดับ1ของโลกจากจีนในวันศุกร์ที่2สิงหาคมนี้นะครับประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองแล้วก็ต้องพูดถึงก็คือณตอนนี้เนี่ย ด้วยฟอร์มการเล่นของกุลวุฒิแล้วนะครับบวกกับสไตล์ที่ เรียกว่ากลับมาแล้วนะครับผมมองนะวิวตั้งใจการเล่นในรายการนี้มากๆนะเป็นหนึ่งในรายการที่เจ้าตัวเนี่ยพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วเจอคู่ต่อสู้ที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าสามารถบวกและแลกกันได้มันขนาดนี้ล่าสุดนะครับตัวของกุลวุฒิเองเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับชัยชนะเหนือคู่แข่งจากญี่ปุ่นว่า ช่วงกลางเกมที่2เนี่ยที่เริ่มกลับมาได้เป็นช่วงที่เขาเนี่ยควบคุมสติได้ดีบวกกับเปลี่ยนรูปแบบเกมไปจากเกมแรกคือพยายามเล่นเกมบุกให้มากขึ้นอย่างไรก็ตามลมในสนามเนี่ยก็ยังส่งผลต่อเกมการเล่นของผมค่อนข้างมาก ถ้าอยู่ฝั่งที่ตามลมเนี่ยจะตีค่อนข้างยากนิดนึงเพราะพอเราตีออกมันก็จะยิ่งทำให้เราเสียความมั่นใจและบางทีเราปรับไปออกลูกเบาๆถ้าลูกไม่ถึงหลังก็เสียเปรียบเวลาตีฝั่งตามลมจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างอึดอัดเหมือนกันซึ่งถ้าให้เลือกได้ก็อยากอยู่ฝั่งต้านลมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การตีออกจะน้อยอีกอย่างก็มั่นใจและกล้าดีกว่านะครับกลับไปที่เรื่องของสภาพร่างกายอย่างที่เรารู้เราทราบระหว่างการแข่งขันเนี่ยมีทีมแพทย์มาตรวจอาการบาดเจ็บของวิวกุลวุฒิด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจะพยายามฟื้นฟูกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเล่นมา3วันติดต่อกันแล้วแล้วรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยวิวเนี่ยจะลงสนามเจอกับฉียู่ฉีมือหนึ่งของโลกซึ่งวิวเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าจะเป็นหนึ่งเกมที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นรองเขาทั้งเรื่องของร่างกายฝีมือประสบการณ์เราเป็นรองพอสมควรแต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดเพราะเราเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะก่อนหน้านี้การผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มก็ถือว่าน่าพอใจและการเข้ามาถึงรอบ8ได้ก็ถือว่าเป็นกำไรของเขาแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่วิวประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะโหสนุกมากอ่ะผมเองติดตามคอมเมนต์แล้วประทับใจอ่ะแม้กระทั่งสื่อญี่ปุ่นเองก็ยังขึ้นเฮดใหญ่เลยนะว่าโอ้โหนี่คือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของทางฝั่งญี่ปุ่นที่น่าเสียดายมากๆนะแม้ว่าจะได้1เซตมาก่อนแต่สุดท้ายก็โดนปาด2-1อยู่ดีครับ ผมวิเคราะห์นะตอนนี้เกิดขึ้นได้ทุกหน้าอะไรก็ได้ครับใครก็ได้นะถ้าอยากจะได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับไม่ว่าจะเจอมือไหนก็ตามก็ต้องเล่นในฟอร์มที่ท็อปที่สุดแบบที่วิวได้ทำให้เห็นในวันนี้นั่นเองนะครับเรื่องน่ายินดียังไม่หมดเท่านี้ครับคุณผู้ชมนอกจากแบดมินตันชายเดี่ยวที่แข่งในช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ มวยสากลเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่แฟนๆเนี่ยโอ้โหจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจนะสังเวียนนอสอารีนากรุงปารีสเนี่ยนะครับวันนี้จะมี3รุ่นแต่ว่าช่วงบ่ายมี2รุ่นซึ่งเป็นมวยหญิงทั้งคู่เริ่มที่รุ่น59กิโลกรัมหญิงครับรอบ16คนหวานจุธามาศรักสัตว์ดีกรีรองแชมป์เอเชียนเกม 2023 เจอกับซาบีนาโบโบคูโลวานักชกวัย 21 ปีจากอุซเบกิสถานดีกรีแชมป์เยาวชนเอเชียปี 2019 ยกแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าจุฑามาศนี่โหเดินไฟหมัดนะครับสู้กับอุซเบย์ได้ดีคือเรื่องของประสบการณ์ดีกว่าเหนือกว่าครับแล้วก็เอาชนะไป 5-0 เลยยกที่2เนี่ยนะครับผู้ตัดสินอาจจะมีเปลี่ยนใจหนึ่งท่านนะครับแต่ยังไงจุฑามาศก็ยังเหนือกว่าครับดักต่อยหมัดนอกหมัดในวงในวงนอกจัดได้หมดก่อนที่ในยกที่3ครับจุฑามาศเนี่ยจะไล่ฟาบิน่าจนมุมครับจนไม่สามารถหนีออกจากมุมได้แล้วก็เอาชนะไป3ยก 5-0 ผ่านเข้าสู่รอบ8คนครับไปพบกับวูยู่ครับคู่ปรับเก่าชาวจีนในวันที่3สิงหาคมนี้ซึ่งจุฑามาศเนี่ยเคยแพ้มาในรอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกม 2023 แต่คราวนี้ไม่ได้แข่งขันที่จีนแล้วครับแข่งขันที่ฝรั่งเศสผมก็มองว่าอะไรอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่ดีนะครับคุณผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยอีกหนึ่งคู่ก็มันไม่แพ้กันครับบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งครับซึ่งลงสนามในรุ่น 66 กิโลกรัมหญิงรอบ 16 คนครับเจอกับนักชกอย่างบิจิสเอ็มบาบี้ครับวัย 22 ปีจากคองโกดีกรีเหรียญทองแดงศึกแอฟริกันแชมเปี้ยนชิพ 2022 ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้เนี่ยทางฝั่งของบีดูจะเป็นรองทั้งเรื่องของช่วงชกและก็ส่วนสูงนะครับคู่ต่อสู้จากคองโกเนี่ยดูใหญ่กว่าแล้วก็มีหมัดวงนอกที่เหนือกว่าแต่อย่างที่เรารู้เราทราบครับด้วยสไตล์ของจันแจ่มวันนี้ที่เน้นเข้าไปคุกวงในนะครับแม้ว่าจะออกสตาร์ทมาเพียงแป๊บเดียวเนี่ย ตัวของบีก็ทำเอาเสียวเหมือนกันครับเพราะว่า โดนนับไปก่อนตอนแรกก็เครียดครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยให้ยกแรกสูสีมากให้ฝั่งคองโกชนะไป 3-2 กลับมาในเซตในยกที่2ครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยบีเดินเครื่องเดินหน้าสู้ไม่ถอยนะครับเพราะว่ารู้สถานการณ์ของตัวเองครับว่ายังไงก็ต้องเบียดแล้วก็พยายามบดสู้คู่ต่อสู้จากคองโกให้ได้นะครับก่อนที่สุดท้ายในยกที่2เนี่ยจะเอาแต้มชนะ 3-2 กลับมาได้ครับดังนั้นยกสุดท้ายเนี่ยชิงดำไฟกันแบบสุดๆนะครับก่อนที่บีเองเนี่ยจะออกบัตรได้เนียนกว่าเหนือกว่านะครับแล้วก็ประกอบกับคู่ต่อสู้อย่างเอ็มบาร์บี้ก็เริ่มออกอาการเมื่อโดนหมัดชุดของเราเข้าไปนะครับก็เลยกลายเป็นฝ่ายจันแจ่มครับที่มาพลิกแซงนะครับเอาชนะไปได้ 4-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ครับไปพบกับบาเซนาซูเลมินีฮะตัวเต็งจากตุรกีในวันที่ 3 สิงหาคมนะมองโดยภาพรวมนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับทัพนักกีฬาแบดมินตันเราก็ ชายเดี่ยวก็เป็นไปตามเป้าเข้ารอบ 8 แม้ว่าจะไปเจองานหนักในอนาคต แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ มวยเองหลายคนค่อนข้างจะเครียด เพราะว่าส่งแข่งขันมา 8 รุ่นเนี่ยพาเหรดกันตกรอบหมด แต่วันนี้ออกสตาร์ทรอบ 16 และเข้ารอบ 8 กันหมดแล้วนะครับ ผมว่ามวยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยที่สุดเลยต้องมีเหรียญติดมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินหรือเหรียญทองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวใน เช้าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าบรรจงจะได้เหรียญทองแดงมาตุนไว้หรือไม่ แต่ว่ามวยก็น่าสนใจนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ และนี่ก็คืออัปเดตสถานการณ์เกาะติดกีฬาไทยกับ Olympics2024 นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ